เปิดเครื่องสื่อสารครบสามมาแล้ว แล้วเราก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับ เสียเวลากูอีกแล้วนะ เออ นั่น อ๋อ อ๋อ น่ะ ฟูครับ แล้วดูดิ โอ้ย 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 สีม่วง สีม่วงม่วง แน่นอนนะครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้ห้าพันนะครับ กระจอก สองพัน ออกไป สองพัน แปดพัน สามพัน อันนั้น อันนี้เราใช้อยู่นะ เสร็จแล้วไปไหนนะใช้สูบเหมือนเดิมครับ exit แล้วเข้าใหม่ อ่า เฮ้ยชุบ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  multiplayer ไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกไปใน เอ่อ cast ยาวครั้งที่แล้ว อันนี้ก็ cast ยาวครั้งใหม่เหมือนกันนะ นั่นไง โอ้ ขายของครับ ทำไมต้อง reload ทุกครั้งครับ เพราะว่า นั่นไง เฮ้ย นั่งได้ไหม เออ นั่งได้ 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 นั่งได้นี่หว่า อ่า นั่ง นั่งขายของ เจอเจอเจอ น่ะ ขายครับ เจอ Liquid Sniper อันใหม่นะ โอ้ ถูกใจกว่า Steel Machine อันนี้ก็อยากขายเหมือนกันนะ แต่ไม่มีอะไรมาแทนนะครับ มันจะได้ใช้กระสุนหลักๆหลายชนิด Burst Fire ไม่เล่น ชีฟขาย ไททันไม่ขาย ระเบิดกระจาย ระเบิดไฟแบบติดหนึบนะ ชนแล้วระเบิดแบบเป็นไฟฟ้า shock contact ระเบิดเด้งดึง ปาแล้วติดนะ sticky contact เก็บไว้เนี่ย ดูหูนี่ เยอะเลย ชิล ชิล ดูดิ ระบาย ถ้าเราระบายเสร็จแล้วเราเราจะเหลือกี่ช่อง เอ่อ โอ้เหลือสิบ โอ้ launcher ก็ reload speed เท่านี้เลย อันนี้ยี่สิบสี่ แล้วอันนี้เท่าไหร่ห้าโอ้โห บอกให้อีกห้าสิบสาม ไม่เร็วให้มันรู้ไปนะครับ เฮ้ยเช Crimson Fastness ขอใช้ เอส เอ็ม จี ต่อนะ Submachine กันนะครับ เอส เอ็ม จี นะ อยากรู้ว่าเวล สิบเอ็ด มันจะได้อะไรนะครับ เปิดเลย มีคนต้อนรับกูนะ โอ้ ไม่ได้แดกกูหรอก กูเปิดมึงแล้ว โอ้ย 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 เกาะแข็ง เกาะแข็ง เอาไปเลย เอ้ย สี่ลูก กูให้มึง โอ้โห โอ้ย พวกเวน โอ้ ตาย ย่อย่อย่อจะโหดไปไหน จะถึกไปไหน โต อ้าว ใคร ใครยิง อ๋อ อยู่ อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบนนะ อยู่ไหนวะ โอ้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  นี่กูด่ามึงเหรอ มีไหนละ อู้ แน่นอนครับ ช่องเต็มยัง ช่องเต็มยัง โอ้โห แปด แค่นี้ก็แปดชิ้นแล้วนะ สำหรับผมนี่มันแบบว่ายังไง เยอะเกินนะครับ นั่นไง ผมยังได้ยินเสียงทหารอยู่นะ โอ้ ใส่เกราะด้วย ไอสัตว์ ไอสัตว์ อืมอืมอืม เอ้ย ปืนไฟเหรอ รอรอ เอช พี เต็มก่อน ต้องต่อยนะ ชึบ
I regret not trusting you, but we've no time for who betrayed whom. Steele has taken the key and is already on her way to the vault.
ฉันก็ ไม่ได้เชื่อเธอหรอก
Hey,
แต่ว่าว่าแต่ ใครทรยศใคร
for me, take the bitch down.
ไฟสตีลี่นะฮะ ต้องตามหาอีนี่นะครับ เพราะอีนี่ขโมยกุญแจ วอลไปนะ ไอ้ที่เรา ไอ้เศษชิ้นส่วนที่เราแม่งเล่นมาทั้งเกมเพื่อไอ้เหี้ยเนี่ยนะฮะ โอเค ไปไหนละ แน่นอน อ๋อ ผมรู้ละ ดาวอีกจุดหนึ่งของแมปนั้นนะครับ รีบวิ่ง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 
Whoa! I can see you!
โอ้ฉันเห็นเธอ
I don't know how you did it, but I can see everything again.
แล้ว ไม่คิดเลยไม่ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะทำได้แต่ฉันเห็นทุกๆ
You've surprised me this time.
คนอีกครั้งหนึ่ง เธอฉันเอ้ยเธอทำให้ฉันประหลาดใจนะ นะก็ขออภัยที่ไปตัดบทแอนเจลซะอย่างนั้น <laughs> นะ อืม ยิงช้านะขาย ปืนไฟ ลิควิดสไน เฮ้ย เฮ้ย เบิร์ดไฟเขา เฮ้ย อ๋อ คือคลิกครั้งเดียวยิงหมดนะ แต่ reload ช้า อ่า นะ ลองไม่ได้ ไม่ได้ คันเลย คันเลยครับ ถึงกับคัน อะไรเอ่ย leader ขาย contact corrosive พิษ explosive ขายพิษออก ขอธรรมดา อ่า relentless นี่ครับ คลิกครั้งเดียว โอ้ โอ้ โอ้ยทำไมมาแรงจังเลย ไปดูดเลือดมันมา ขายด่วนนะครับ กระจอกมาก อันนี้ยังดีกว่านะ ออกไปจากชีวิตฉัน โอ้ย มา มา เข้ามา เข้ามา ไม่เก็บของนะ ไม่เก็บ เอ้ยเอ้ย จะตาย จะกูจะตาย โอ้ ใช่ไหม ตรง ตรงเนี้ยที่มันใช้รถ น่า แน่นอนครับ เออ เอาไงดี เออ เอาไว้ เอาไว้ เอาไปขายหน่อยก็ได้นะ ว่าคือว่าจะปล่อยทิ้งไว้นะ ให้มันเน่าไปนะ คือมันเป็นแพทเทิร์น มันเป็นแบบ ยังไงอ่ะ มันเป็นอะไรที่คนเล่นเกมนี้ต้องทำบ่อยๆอะนะ นะครับ ถ้าผู้ชมก็จะเห็นผมเนี่ย มา มาจับจ่ายใช้สอยอะ เนี่ย ขาย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ชื่อ ชื่อเหลือง เทพ เอ้ย อันนี้เลย นี่เลย โอเค อ่า รีเลือดครับ รีเลือด นะฮะ รีเลือด ต้อง ต้อง ต้องต่อยนะ ไม่งั้นมันจะบ่นอะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอ้ย เอาเลย ให้คิวเลยอะ อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย เรียบร้อย <laughs> โอเค มันยังใช้ได้ไม่ดีในสถานการณ์นี้นะครับ ฉะนั้นผมขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ มาลุย ไปเอารถใช่ไหม อ่า เซฟก่อน ปั๊บ โอเค โอ๊ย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 ไปเอาเลือดมันมาเออ คิดโล่ช่วยมึงไม่ได้ทุกอย่างนะ อีดอก ขโมยของกูไป Salt Flat เคยมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ใช่ใช่ เคยมาแล้วใช่ไหม
Ah, the Echo Network is back up.
อ่า
I'm guessing we have you to thank for that.
เครือ ข่าย Echo กลับมาแล้ว
If you need anything at all, remember to use the commerce grid. I'm sure there's something helpful for you there, partner.
ประมาณว่าอยากจะขอบคุณเรานะครับ เออ ตอนตอนนี้เรามีไหน เฮ้ยเชื่อ อ๋อ เรามีนี่นะครับ เอ้ย ไปสำรวจข้างๆก่อนนะ ว่ามันมีอะไร
There is no time left. You must reach the vault by any means necessary. We will not get another opportunity in this lifetime.
ตอนนี้ไม่มีเวลาเหลือ แล้ว คุณจำเป็นต้องไปไปถึงกุญแจนั่นซะ นะครับ ไม่แวะละก็ได้วะ เอ่อ จะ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 ตามจุดไป บูทเลย บูทเลย ถ้าเกิดว่ามีร้านหมอเสร็จก็จะ ผมก็จะซื้อไอ้ healing kit มาเยอะๆนะครับ ถึงอย่างวะ อ่า ถึงละ ถึงละ โอ้จุดสีแดงๆเยอะนะครับ นั่นไงกูว่าแล้ว มีคนต้อนรับอยู่ เลื่อนยัง ยังไม่เลื่อนเลยอ่ะ โอโล่เหรอ โอโล่เหรอ โอ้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 อย่าลุมอย่าลุม สัตว์อย่าลุม เออ อะไรครับชิลครับ แน่นอนนะ เวลจะอัพแล้วนะเนี่ยน่ะปืน มีจุดสีแดงไหมมีนะมีอ่าน่ะ โอ้ยโอ้ โอ้เชิด เยอะสัตว์ ใช้เลย ไอ้เชี่ยเอ้ยกดผิดครับแต่ก็ต้องลุยนะฮะ จะกด G โอ้ กูจะกด G เอ้ย ป้อมหมอมึงป้อมหมอนั่นเอาไอ้เชี่ยกูตาย อ้าวอ้าวกูตายอีกแล้วโอ้โห เออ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  นั่นไง ยังไงศึกนี้เราก็ชนะนะครับ <laughs> เออเป็นไงล่ะ มีไหนละ อ๋อเลี้ยวขวานะครับ ประมาณว่าลงเขาไปตาย อ๋อนู่นนู่นนู่นเจอแล้วแล้วตรงข้างหน้ามันอะไรวะ ยังมีแคมป์เล็กๆด้วยนะครับ ปืนคือถ้าเป็นปืนกลเบาต้องถือไว้นะแต่ถ้า The Des The Descent แต่ถ้าเป็นไอ้ไอ้จรวดอะไม่ต้องไม่ต้องถือ ไม่ต้องถือไว้นะกระสุนก็เด้งนะครับ
The hourglass is on the last few grains of sand.
แน่นอนครับ
You must reach the vault by any means necessary.
นาฬิกาทราย
We will not get another opportunity like this in your lifetime.
เหลือนาฬิกาทรายเหลือทรายไม่ มากแล้ว นั่นไง มีตู้พยาบาลไหม ไม่มีนะครับ ช่องเหลือห้าช่อง เมื่อกี้ผมได้อะไรมา นี่ โอ้ แน่นอนครับ ยิงช้านะ ความแม่นยำก็ ก็โอเค กระสุนเยอะหน่อย กระสุนน้อยนะครับ ขาย <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่พูดพร่ำทำเพลง เฮ็ดเค โอ้ย โอ้ย เย้
Bring in the pain!
คอร์ซีฟป่ะ คอร์ซีฟ คอร์ซีฟ ไม่ได้นะครับ เวลอะไรอ่ะ ไม่บอกด้วยนะ แน่นอนครับ จักเกอร์นอต อันนี้อะไร ต่อยแล้วติดตัน เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ภูมิต้านทาน ความเสียหายทุกชนิด อืม ยังไงก็เอาอันนี้แหละ อ่า สิบเอ็ดแล้ว <laughs> จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้นะว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังเฮ้ย โอ้ อันนี้ นอนตายกันเป็นหมู่คณะนะครับ เฮ้ย ใครอ่ะ
Mine.
อือหือ โห กากว่ะ อ้อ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 เกือบตกตาย เชี่ยแล้วไปทางไหนวะ แล้วตรงนู้นก็มีกล่อง อืม โห เอ็ก พี นี่แบบอย่างเยอะ เออ ต้องใช้อาวุธประเภทไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอานี้มาใช้ดูนะ อ่านี่
That's my stuff.
เต็ม เต็ม สี่พัน หมื่น หมื่นเก้า อุ้ย ชื่อสีส้ม ต้องเก็บครับ ไม่ ไม่งั้น